แล้วครับนี่
คุณอำนาจ มาแล้วคุณอำนาจ
นี่แหละครับที่ผมบอกออกมาแล้วตัวแรก
ลิเกเหรอ
นางฟ้าเหรอ นางฟ้าเหรอ
นางฟ้าตัวแรกออกมาแล้ว
ขอบใจจ้าคุณอำนาจ คุณอำนาจ สวัสดีค่ะ คุณอำนาจ
น้อยหน่า น้อยหน่าเป็นอะไรเนี่ย
คิดถึงจังเลยอ่ะ
น้อยหน่าอย่ามาทำแบบนี้
ไปทางซ้ายก็คิดถึงไปทางขวาก็คิดถึงข้างหน้าก็คิดถึงข้างหลังก็คิดถึงแหมคิดถึงไปหมดเลยอุ๊ย
แม่ โอ้ย แม่ใครมีเทียนระเบิดถ้ำมั้งวะ
อีบ้า
เข้าไปดูชาละวันทีเมื่อกี้เห็นเขี้ยวซี่หนึ่ง
จริงเหรอ
เขี้ยวชาละวัน
นี่แหละแม่เขาบอกว่าผัวเมียกันจะเล่นเข้ากันกึบ
คืออะไรวะ
คะ นี่ไง
ไม่เคยรอด
ผัวเมียกันเล่นเข้ากันไงคะ